อันนี้ก็ขุดฟุตติ้งนะครับ อยู่ที่พยอมซอยสิบ นะครับ ก็ไม่มีเวลาอัปเดตนะครับ เมื่อวานก็ทำงานแต่ไม่ได้มีเวลาถ่าย นะครับ ดินค่อนข้างร่วมนะครับ อีกคันอยู่ที่อุทัยนะครับ มีงานต่ออีกนะครับ มี คนมาหาถมดินอีกเจ้านะครับ ก็มีงานก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด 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 ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ปั้นจัน พับคอขุดนะครับ คนขับก็ รุ่นเก่านะครับ กระจกแตกนะครับ ตรงนี้อุดไว้นะครับ กดน้ำอุดไว้ กระจกแตกนะครับ กดเข็มนะครับ ตรงนี้กระแทกหน่อยก็แตกเลย ก็ติดต่องานได้นะครับ ศูนย์ แปด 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 ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับ รีวิวคันเดียวนะครับ อีกคันหนึ่งอยู่กับลูกน้องที่อุทัยธานี ก็เลยไม่มีเวลาไปถ่ายนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตลงผลงานไว้บ้างนะครับ เพราะว่าจะได้เป็น ที่ ประจักษ์นะครับว่าเออทีมงานนี้มีจริงนะครับ แล้วก็ รับจ้างงานจริงนะครับ มีผลงานจริงๆนะครับ เพราะว่าทีมผมเนี่ย รับงานในทั่วเขตภาคกลางทั่วไปเลยนะครับ ต่างจังหวัดก็ทำนะครับ นี่อยู่ที่ปทุมนะครับ ยินดีบริการนะครับ ขาขาข้างหลังไม่ลงนะ ขาไม่เป็นไงไม่รู้ ปั้นจันนะ ทำให้ขาเป็นงั้นอ่ะ ขาปั้นจันนะ ขาปั้นจันตะแคงนะ ก็ฝากผลงานนะครับ ต.ระภีสันต์นะครับ ทีมงานผมเอง ทีมงานเล็กๆนะครับ รับถมดินด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปดูงานถมดินเมืองเอก นะครับ แล้วก็ งานผมอยู่ที่เนี่ยครับแปลงใกล้ๆเนี่ยแหละ อีกแปลงนึงครับ ประมาณสามงาน รับงาน <coughs> ทั่วไทยนะครับ สุพรรณก็มีนะครับ ตอนนี้งานก็ดิวมาแล้ว รับงานทั่วไทยเลยนะครับ มีสอบถามได้นะครับ ดูงานฟรีนะครับ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับ งั้นขอโอกาส อ่า อ่า ขอแค่จบแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ